มาจ้าทุกคนจ้ามาแซ่บๆกับสาวร้อยเอ็ดจ้ามื้อนี้สาวร้อยเอ็ดได้เมนูตำบักหุ่งใส่อีกับปูนาดองจ้าพี่น้องจ้าตำบักหุ่งใส่อีกับปูนาดองแล้วก็มีหนวดปลาหมึกใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้ล่ะอู้ยหนวดบักใหญ่นึงค่ะมามาแซ่บนำกันตำมันใส่อีกับปูนาดองแซ่บๆจ้าคิดอยากสันได้จักสิกินอิหยังมื้อนี้บักหุ่งกรอบๆอืมกรอบเบิ่งหนวดใหญ่ๆอืมอืมอืมหนวดใหญ่บักคักอืมแซ่บบักกะดึงค่ะอืมเอาตำบักหุ่งแซ่บๆ <laughs> แต่ยานอุบัติอืมอืมหยาบหยาบครับยังบ่ได้ดอกค่ะทางนี้จังพลอยอืมได้มาตะโลตัด ฮ้อน เอ้ยกระปูดองนัวๆค่ะ กรอบค่ะ หืม มีผู้ใดมีวิธีเฮ็ดให้มัน เซาหยาบบ่ค่ะหยาบหยาบ แต่เนื้อมันแซ่บอยู่เด้อ แต่มันหยาบ หรือมันหยาบตามหนวดนอกมันนี่บ่ค่ะ โอ้ยบ่ได้หั่นมา อืม หยาบคัก แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ อืมอีกระปู อีกระปูดองเองเด้อเนี่ย อืม เผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด พอละค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้สาวเล็กขอตัวลากันเด้อจ้าไปพ้อกันคลิปหน้าไปละจ้าเผ็ดหลายบ่ไหวละ